สวัสดีค่ะ การเริ่มต้นธุรกิจส่วนตัวนี่เป็นความฝันของหลาย ๆ คนเลยนะคะ
ครับผม
แต่ก็นั่นแหละค่ะ จากแค่ไอเดียไปสู่ธุรกิจที่มันยั่งยืนจริง ๆ เนี่ย เส้นทางมันก็ซับซ้อนกว่าที่เราคิดเหมือนกันนะคะ วันนี้เราเลยจะมาลองเจาะลึกข้อมูลจากหลาย ๆ ที่ดูค่ะ ทั้งเทรนด์ธุรกิจปี 2025 คู่มือต่างๆสำหรับผู้ประกอบการ แล้วก็เคล็ดลับการบริหาร เพื่อจะกลั่นเอาเฉพาะส่วนที่แบบสำคัญจริง ๆ ของการสร้างธุรกิจในไทยมาคุยกัน ตั้งแต่เริ่มเลยไปจนถึงการจัดการให้มันโตไปได้ค่ะ
ใช่ครับ คือข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้เนี่ยมันก็จะครอบคลุมตั้งแต่การมองหาโอกาสทางธุรกิจที่น่าสนใจในปีหน้า การวางแผนอย่างมีกลยุทธ์ แล้วก็ไปถึงเรื่องสำคัญมาก ๆ ที่หลายคนอาจจะเผลอมองข้ามไปอย่างพวกการบริหารลูกค้าสัมพันธ์ กฎหมายแรงงานภาษี แล้วก็การสร้างแบรนด์ให้คนจำได้ ซึ่งพวกนี้เป็นแกนหลักเลยนะครับของการทำธุรกิจยุคนี้
งั้นเรามาเริ่มกันที่ไอเดียก่อนเลยดีไหมคะ
ดีครับ
มีอะไรที่แบบกำลังมาแรงในปี 2025 บ้างคะ เท่าที่ดูข้อมูลมานี่ชี้ไปที่ธุรกิจออนไลน์เยอะเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขายของเสื้อผ้า ต้นไม้ คอร์สเรียน หรือแม้แต่บริการสุขภาพออนไลน์ก็มี
อืม
อาหาร Delivery ก็ยังไปได้ดีอยู่ พวก content creator ของสายมู ของ handmade หรือธุรกิจเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงนี่ก็ดูคึกคักมาก ๆ เลยค่ะ
ครับ
อ๋อ แล้วก็มีที่น่าสนใจคือ ข้อมูลจากสสว ค่ะ เขาบอกว่าแฟรนไชส์ร้านสะดวกซักนี่โตแรงมาก
อ๋อ ร้านซักผ้าหยอดเหรียญนี่เหรอครับ
ใช่ค่ะ โตเกือบ 2,000%ในปี 67 อือหือ มันสะท้อนเทรนด์เรื่องความสะดวกสบายชัดเจนเลยเนาะ
น่าสนใจมากครับ แต่ทีนี้สิ่งแรกเลยที่อาจจะต้องเคลียร์กันก่อนคือ ต้องแยกให้ออกนะครับว่า เรากำลังจะสร้างธุรกิจส่วนตัว ที่อาจจะเริ่มจากสิ่งที่เราชอบ เราถนัดทำเล็กๆ ค่อยๆ โตไป หรือว่าเราตั้งใจจะเป็นสตาร์ทอัพที่แบบมีไอเดียใหม่ ใช้เทคโนโลยี อยากจะโตเร็วๆ scale up ไวๆ
อ๋อ ค่ะค่ะ
เพราะว่าแนวทางการวางแผนการหาเงินทุนมันจะต่างกันพอสมควรเลย แต่ไม่ว่าจะเลือกทางไหนนะครับ หัวใจสำคัญจริง ๆ เลยก็คือแผนธุรกิจหรือ business plan นี่แหละ มันไม่ใช่แค่ทำเอกสารส่งๆนะครับ แต่มันเหมือนเป็นเข็มทิศให้เราจริง ๆ ว่า เออ เราจะวัดผลยังไง จะไปถึงเป้าหมายด้วยวิธีไหน
การมีเข็มทิศนี่สำคัญจริง ๆ ค่ะ แล้วแกนหลักๆ ของแผนธุรกิจที่แบบขาดไม่ได้เลย มันคืออะไรบ้างคะ คงเป็นการที่เราต้องเข้าใจตลาดให้ทะลุปรุโปร่งก่อนเลยใช่ไหมคะ ว่าลูกค้าเราคือใคร คู่แข่งทำอะไรอยู่ แล้วเราจะยืนอยู่ตรงไหน
ถูกต้องครับ ต้องวิเคราะห์ตลาดก่อนเลย
จากนั้นก็ค่อยมาตั้งเป้าหมายที่มันชัดเจนวัดผลได้จริง แล้วค่อยวางกลยุทธ์ เช่น อาจจะใช้ 4Ps ที่เราคุ้นเคยกัน Product Price Place Promotion มาสร้างความได้เปรียบให้เรา
ใช่ครับ รวมถึงแผนปฏิบัติงาน แผนการเงิน แล้วก็แผนรับมือความเสี่ยงด้วย อันนี้ก็สำคัญ
ค่ะ พอแผนชัดแล้วก็ถึงเวลาลงมือทำให้มันเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาจริง ๆ สินะคะ
ความเสี่ยงที่เราพร้อมจะรับ จะเป็นเจ้าของคนเดียว หรือจะเป็นห้างหุ้นส่วน หรือจะเป็นบริษัทจำกัดไปเลย
อืแต่ละแบบก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันไปเนาะ
ใช่ครับ ภาระทางกฎหมายทางภาษีก็ไม่เหมือนกัน พอดูรูปแบบที่เหมาะแล้ว ก็ต้องไปจดทะเบียนให้ถูกต้องตามกฎหมาย กับกรมพัฒนาธุรกิจการค้าหรือ DBD อันนี้สำคัญมากเลยนะ ในการสร้างความน่าเชื่อถือ
จริงค่ะ สร้างความน่าเชื่อถือให้ทั้งลูกค้าทั้งคู่ค้าเลย
ครับผม
ทีนี้พอธุรกิจเริ่มเดินเครื่องแล้ว เรื่องลูกค้านี่แหละค่ะ กลายเป็นหัวใจหลักเลย ระบบ CRM หรือการบริหารความสัมพันธ์ลูกค้าเนี่ยเหมือนจะเข้ามาช่วยตรงนี้ได้เยอะเลยนะคะ
ใช่ใช่ครับ CRM นี้ช่วยได้เยอะจริง
มันไม่ใช่แค่เก็บข้อมูลเฉยๆเนาะแต่คือการทำความเข้าใจลูกค้าเราจริง ๆ เพื่อที่เราจะได้ดูแลเขาได้ตรงจุดทำให้เขารู้สึกผูกพันอยากกลับมาหาเราอีก ไม่ใช่แบบส่งโปรโมชั่นไปมั่วๆอะไรแบบนั้น
ถูกต้องครับ มันคือการสร้างความสัมพันธ์ระยะยาวเลย แล้วก็มีอีกเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กันเลย แล้วผู้ประกอบการใหม่ๆมักจะพลาดกันบ่อยๆด้วย
เรื่องอะไรคะ
คือเรื่องกฎหมายคุ้มครองแรงงานครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ เรื่องลูกจ้าง
ใช่ครับ ไม่จำเป็นต้องรู้ทุกมาตราเป๊ะๆหรอกนะครับ แต่หลักการพื้นฐานเนี่ยต้องแม่นเลย เช่น สัญญาจ้างต้องชัดเจน เวลาทำงานปกติ วันหยุด ค่าล่วงเวลาหรือ OT เนี่ยต้องจ่ายให้ถูกต้องตามกฎหมาย
การดูแลเรื่องพวกนี้ให้ดีตั้งแต่แรก ก็ช่วยลดปัญหาลดข้อพิพาทไปได้เยอะเลยนะคะ แถมสร้างบรรยากาศดีๆ ในที่ทำงานด้วย
ใช่เลยครับสำคัญมาก
แล้วก็มีเรื่องที่อาจจะดูน่าปวดหัวหน่อย แต่ยังไงก็หนีไม่พ้นก็คือเรื่องภาษีนี่แหละค่ะ
อ่า ใช่ครับ เรื่องใหญ่เลย
หัวเราะเบาๆ
หัวเราะเบา
ต้องทำความเข้าใจภาพรวมไว้ก่อนเลย อย่างน้อยๆ ก็ภาษีเงินได้ไม่ว่าจะเป็นบุคคลธรรมดาหรือนิติบุคคล แล้วก็ภาษีมูลค่าเพิ่มหรือ VAT ถ้าเรามีรายได้เกิน 1.8 ล้านบาทต่อปีก็ต้องจด VAT แล้วก็ยื่นแบบภพ30 ทุกเดือน
ครับผม การจัดการภาษีให้ถูกต้องแต่แรกเนี่ยสำคัญมาก จะช่วยป้องกันปัญหาย้อนหลังได้เยอะเลย แล้วก็อย่าลืมนะครับ ลองมองหาสิทธิประโยชน์ทางภาษีสำหรับ SME ที่ภาครัฐเขามีสนับสนุนอยู่เรื่อย ๆ ด้วย
ใช่ค่ะ อันนี้ช่วยได้เยอะเลย
ครับ และสุดท้ายท้ายสุดก็คือเรื่องการสร้างแบรนด์ครับ
อืม branding นี่เอง
หลายคนอาจจะคิดว่าเป็นเรื่องไกลตัวสำหรับธุรกิจเล็ก ๆ หรือธุรกิจแบบ B2B ที่ขายของให้ธุรกิจด้วยกัน
ค่ะ คิดว่าต้องเป็นบริษัทใหญ่ ๆ ถึงจะทำ
แต่จริง ๆ แล้วไม่ใช่เลยครับ มันคือการสร้างการรับรู้ สร้างความรู้สึกโดยรวมที่ลูกค้ามีต่อเรา ไม่ใช่แค่โลโก้สวย ๆ นะครับ แต่มันคือคุณภาพสินค้า คือบริการ คือความน่าเชื่อถือ คือประสบการณ์ทุกอย่างที่ลูกค้าได้รับจากเรา ทั้งหมดนี้แหละครับ รวมกันเป็นแบรนด์ที่แข็งแกร่ง ซึ่งจำเป็นมากๆในยุคที่การแข่งขันมันสูงขนาดนี้
โห ฟังดูแล้วการจะสร้างธุรกิจให้ประสบความสำเร็จนี่ต้องใส่ใจรายละเอียดรอบด้านจริง ๆ เลยนะคะ ไม่ใช่แค่ว่ามีไอเดียดีๆ อย่างเดียว แต่ต้องวางแผนเป็นจัดการเก่ง ดูแลทั้งลูกค้าทั้งพนักงาน แล้วยังต้องเป๊ะเรื่องกฎหมายกับภาษีอีก
ใช่เลยครับ คือที่เราคุยกันวันนี้ก็เป็นแค่การกลั่นเอาประเด็นสำคัญๆจากข้อมูลหลาย ๆ แหล่งมาให้พอเห็นภาพรวมนะครับ แต่เส้นทางของผู้ประกอบการจริง ๆ เนี่ย มันยังมีรายละเอียดมีความท้าทายอีกเยอะเลย ที่ต้องเรียนรู้ต้องปรับตัวกันไปตลอดทาง
ค่ะ ไม่มีสูตรสำเร็จตายตัวจริง
ครับผม และก็มีคำถามหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจดี แล้วก็อยากจะฝากไว้ให้ลองคิดตามกันดูนะครับ
ๆ ได้เลยค่ะ ว่ามาเลยค่ะ
คือในฐานะที่เราเป็นผู้ประกอบการเนี่ย เราจะสร้างสมดุลระหว่างการทำสิ่งที่เรารัก ซึ่งมันมักจะเป็นพลังขับเคลื่อนให้เราเริ่มต้นทำธุรกิจเนี่ยนะ กับการตอบสนองสิ่งที่ตลาดต้องการจริง ๆ ซึ่งมันจำเป็นต่อการอยู่รอด และก็การเติบโตของธุรกิจในระยะยาวเนี่ย เราจะหาจุดสมดุลตรงนี้ได้ยังไง
อืม น่าคิดมากเลยค่ะ Passion กับ Market Demand
ใช่ครับ การหาจุดที่มันลงตัวระหว่างสองสิ่งนี้แหละครับ อาจจะเป็นความท้าทายที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งเลยก็ได้ ในการปั้นธุรกิจให้มันประสบความสำเร็จได้อย่างยั่งยืนจริง ๆ ครับ